ครับผมก็สวัสดียามบ่ายๆนะครับ ต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานมากนะครับ หลายเดือนแล้วนะครับ ที่ไม่ได้อัพคลิปนะครับ ก็มีเหตุผลบางประการนะครับ เพราะว่าไอ้ช่องมันมีปัญหานิดหน่อย ผมเปลี่ยนมือถือด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็มาลงคลิปได้แล้วนะครับ แล้วก็มีคลิปที่ผมถ่ายไว้อีกนะครับ ยังไม่ได้ลงนะครับ ก็อันนี้ข้ามมาเลยนะครับ เป็นคลิปปัจจุบันเลยนะครับ ก็วันนี้ก็พามาอัปเดตเด็กๆภายในฟาร์มนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะนะครับ เพราะว่าผมก็ทำงานด้วยนะครับ ทำงานด้วยก็หาเงินทุนนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้มาอัปเดตห่านนะครับ นี่เป็นลูกห่านนะครับ ที่เกิดจากพ่อบุญรอดนะครับ แล้วก็เมียของเขานะครับ อันนี้มีลูกห่านเป็นได้มาสีเทานะครับ สามตัวนะครับ นี่ครับ ก็กินอาหารนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยงเข้าไปอย่างนี้ก่อนนะครับ รอให้เขาโตๆอีกหน่อยนะครับ ก็มีพวกไก่อยู่ข้างนอกด้วยนะครับ พี่บุญรอดนี่อยู่กับผมมาประมาณตั้งแต่ปีหกสองนะครับ หกสอง หกสาม นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็เป็นห่านเทานะครับ ที่เกิดจากพี่บุญรอดนะครับ เมียของเขาก็เป็นห่านเทานะครับ ปกติแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วก็จะได้พวกขาวด้วยนะครับ สีขาวด้วย สีเทาด้วยนะครับ คอกนี้ก็เป็นคอกล่าสุดนะครับ อันนี้อายุประมาณน่าจะประมาณสามเดือนนะครับ สีเทาสามตัวเนี่ยครับ ของตัวพี่บุญรอดเนี่ยเป็นห่านขาวนะครับนู่นนะครับ ห่านขาวแล้วก็เมียเขาเนี่ยตัวสีเทาๆจางๆนะครับ ไอ้สามตัวนี้ก็คือลูกที่เกิดมาเมื่อสามเดือนที่แล้วนะครับ กินอาหารหมดแล้ว เดี๋ยวมากินหญ้าต่อนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับ หญ้านี่แรงมากนะครับ ก็คือมันขึ้นดีมากครับ รกมากครับ ข้าง ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวก็ให้เพื่อนของแม่นะครับ มาไถนะครับ เราให้เขาทำนานะครับ ตรงข้างๆนะครับ เพราะว่าหญ้ามันเยอะนะครับ ก็ไอ้ตรงไหนมันปลูกอะไรได้ก็จะให้เขามาไถนะครับ แล้วก็ปลูกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราพาไปดูไก่ข้างนอกนะครับ ตอนเนี้ยผมก็ไม่ได้เลี้ยงอะไรเยอะแล้วนะครับ อย่างวัวควายเนี่ยก็ไปฝากเขาเลี้ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยยังไงก็ค่อยกลับมาดูอีกทีนึงนะครับ <laughs> เดี๋ยวหานะครับ ก็บรรยากาศดีครับ ช่วงนี้ครับ ไปดูข้างนอกกันครับ นี่ครับ บริเวณข้างนอกก็จะเป็นพวกเป็ดบาร์บารี่นะครับ ตอนนี้มีอยู่สามตัวเลี้ยงไว้กินไข่นะครับ แล้วก็พวกไก่ตัวผู้นะครับ ไก่เอาไว้ขันนะครับ เอาไว้ขันยามเช้านะครับ แล้วก็จะมีพวกไก่ป่านะครับ ที่เลี้ยงไว้นะครับ ก็ให้แม่ผู้ดูแลนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ฝนตกแทบทุกวันนะครับ ก็หญ้ามันก็ขึ้นดีครับข้างนอก เดี๋ยวผมจะให้พ่อผมมาช่วยตัดหญ้านะครับ ข้างนอก คือมันมันแบบตอนนี้มันไม่ได้ไม่ได้มีวัวควายอยู่แล้ว แล้ว ไม่มีควายกินนะครับ ปกติเนี่ยหญ้าจะจะจะไม่แทบจะไม่เหลือเลยนะครับ ตอนนี้ควายเนี่ยไปฝากเขาเลี้ยงนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ แต่ก็ยังจะมาอัปเดตคลิปให้ดูนะครับ พอไม่มีควายไม่มีวัวปุ๊บหญ้ามันก็ขึ้นเยอะมากๆนะครับ แบบ แบบขึ้น ขึ้นแบบเท่าหัวเข่าเลยนะครับ เดี๋ยวต้องตัดนะครับ ต้องตัด เพราะว่าควายของลุงเขาที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็ ข้ามมากินไม่ได้ เพราะว่านาข้างๆเขาทำนานะครับ ปกติแล้วเขาจะข้ามมากินได้นะครับ เนี่ยครับ ก็ไก่พวกนี้นะครับ ก็เลี้ยงไว้ไว้ขันนะครับ เลี้ยงไว้ขัน เลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับ เนี่ยครับเป็นไก่ป่าแล้วก็ไก่ ตัวผู้นะครับ ไก่บ้านตัวผู้ อันนี้เป็นไก่ป่านะครับ ไก่ป่า แต่ก็จะมีแม่ไก่ป่าอยู่นะครับ ในในเนี้ยจะมีพวกไก่ลูกผสมด้วยนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นตัวเมียนะครับ เราไปดูแล้วมันเดินทะลุกันได้หมดนะครับ เนี่ยต้นไม้ที่ผมปลูกไว้ให้ร่มเงานะครับ ก็ เริ่มโตแล้วครับ เป็นพวก พวกพะยูงนะครับ พวกไม้พะยูง พวกไม้ยางนาอะไรพวกนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ถ้าใครจำได้ตรงนี้ ขวามือนะครับ จะเป็น คอกกระต่ายเก่านะครับรื้อไปหมดแล้วนะครับ พอไม่รื้อปุ๊บมันแบบมัน มัน มีสัตว์ดุร้ายมาอยู่นะครับ ก็ป้องกันไว้ รั้วรอบขอบชิดเหมือนเดิมครับ มาดูเต่ากันบ้างครับ เนี่ยครับเป็นเต่าน้อยนะครับ แต่ว่าแม่เต่าพ่อเต่าเนี่ยอยู่นี่ครับ อยู่ข้างในครับ ตอนนี้ก็ให้ให้กินพวกหญ้าแล้วก็ข้าวนะครับ แล้วก็ พวกผลไม้พวกแตงโมนะครับ แม่ผมเอาให้ประจำนะครับ นี่ หมกเลยนะนี่เป็นเต่าญี่ปุ่นนะครับ <laughs> ปกติเขาจะเป็นเต่าน้ำนะครับ อยู่ในน้ำแต่ว่า มาหมกอยู่เนี่ยครับ ดู อยู่ข้างในนะครับ ปกติคอกเขาจะอยู่ข้างๆเนี่ยเอ้ยไม่ใช่คอกเป็น บ่อน้ำเขานะครับ เนี่ย บ่อน้ำเขาจะลงน้ำตลอดน่าน่าไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมาไข่หรือเปล่าเต่าพวกเนี้ยครับ คือเต่าน้อยนี่ก็เกิดจากแม่เต่าสองตัวเนี่ยครับ เนี่ยเริ่มโตแล้วครับ นี่บ่อน้ำเขาอาหารที่ให้ก็เป็นอาหารปลาดุกนะครับสำหรับเต่าญี่ปุ่นนะครับ ก็เลี้ยงดูกันไปครับ มันก็โตขึ้นนะครับ ชื่อเขาชื่อพี่เหินเดี๋ยวถ้า คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะจะมาถ่ายตัวเต็มให้ดูครับ ช่วงนี้โต น่าจะโตฝ่ามือแล้วมั้งครับ แต่เต่าพวกนี้มัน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 โตช้านะครับ เป็นเต่าดอยนะครับ เต่าบกนะครับ นี่อยู่กับผมมาตั้งแต่ตั้งแต่ผมทำฟาร์มใหม่ๆนะครับ ที่เนี่ยครับ ปีหกสองนะครับ คู่เนี่ยครับ ไข่มาหลายรอบแล้วนะครับ แล้วตอนแรกผมเลี้ยงไว้รวมกับกระต่ายนะครับ ก็ไข่มาหลายรอบกระต่ายมันก็คุ้ยออกหมดนะครับ คุ้ยไข่เต่าเนี่ยครับ สองตัวเนี่ยครับ หลังๆมาผมแยกมาไว้เนี่ย ถึงถึงเกิดเป็นเต่าน้อยนะครับ ถ้าไม่แยกนี่คือกระต่ายมันมันไปไล่ขุดมาหมดนะครับ ไล่ขุดไข่เต่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เหินเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ ผมผมดูไม่เป็นนะครับ เรื่องของเรื่องเขามีตัวเดียวด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ามันมาไข่หรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าเขาเขาแบบเต่ามันต้องผสมพันธุ์หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าแบบถ้ามีตัวเมียปุ๊บไข่เองอย่างนี้หรือเปล่า แต่ก็ต้องมีตัวผู้อยู่ดีนะครับ มาครับ ตอนนี้นะครับ นกยูงของเรานะครับ ก็ไข่อีกแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วคือไม่มีเชื้อนะครับ ไม่มีเชื้อคือไม่ได้เลยนะครับ อย่างไอตัวเนี้ยครับ ตัวตัวเมียที่เกิดเมื่อปีที่แล้วนะครับ มันโตเท่าแม่มันแล้วนะครับเนี่ยครับ ตัวเขาแม่เขาแล้วนะครับ มาดูไข่ครับนี่ ชุดนี้ก็หลายฟองนะครับ หลังจากนี้นะครับ ประมาณประมาณสิงหากันยาเนี่ย เขาก็จะเริ่มเริ่มถอดถอดขนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ตัวเมียก็ยังไข่อยู่ เดี๋ยวตัวผู้นะครับ ตัวผู้ ตัวผู้จะถอดขนหางนะครับ ขนหางที่ลำแพนอยู่เนี่ยครับ เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยคือลูกเขานะครับ ตัวหน้าเนี่ยน่าจะเป็นเป็นลูกนะครับ ตัวหลังน่าจะเป็นตัวตัวแม่เขานะครับ เมื่อปีหกหกนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ต้นต้นปีหกหกนะครับ ก็มีนกยูงเนี่ยครับของผมเนี่ยเขาไข่ได้แปดฟองนะครับ ถ้าใครจำคลิปนั้นได้นะครับ แต่ว่ามันเกิดแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือตัวเนี้ยครับ เป็นตัวเมียนะครับ ตอนนี้ของเราก็มีสามตัวครับ ก็อายุปีกว่านะครับ โตไวเหมือนกันนะครับ นกยูง แต่ว่าถ้าไข่น่าจะสองปีนะครับ สองปีกว่า สองปีครึ่งประมาณเนี้ยครับ ที่ผมเคยเลี้ยงมาก่อนนะครับ ไอชุดเนี่ยครับ ผมก็รับมาหนึ่งปีนะครับ ตอนนั้นนะครับ ตั้งแต่ปีหกสามนะครับ ดูครับตัวผู้นะครับ ลำแพนสวยงามครับ แล้วก็เดี๋ยวถึงฤดูกาลเขาเนี่ยครับ ทุกปีเลยนะครับ สิงหาเนี่ย ประมาณสิงหากันยาเนี่ย เดี๋ยวเขาจะถอดขนออกหมดเลยนะครับ ขนหางนะครับ จะเป็น จะเป็นนกยูงแบบตัวเมียเลยนะครับ ไอ้ที่เห็นยาวๆเนี่ยเขาจะถอดนะครับ ถอดแล้วก็ถ้าเราไม่เก็บนะ เขาก็จะจิก จิกกัดหมดเลยนะครับ ต้องคอย เมื่อก่อนนะผมเก็บเช้ากลางวันเย็นเลยนะครับ นี่ครับ เริ่มไข่แล้วครับ ไข่ เดี๋ยวรอลุ้นชุดนี้นะครับ ว่าจะได้ลูกนกยูงหรือเปล่านะครับ มาดูบ่อปลากันบ้างนะครับ บ่อปลานี่ก็ มีพวกปลาเหลือๆนะครับ ก็จะเป็นที่แม่ผมเอามาปล่อยไว้ครับ แล้วก็ผมปล่อยไว้เมื่อก่อนนะครับ ตอนจับจับปลาจากของไส้ไก่นะครับ เอามาโยนโยนไว้ในนี้ครับ ก่อนหน้านี้ผมเลี้ยงปลาหมอนะครับ ปลาหมอแล้วก็ปลานิลนะครับ แล้วก็ปลาดุกนะครับในเนี้ย ก็จับกินเป็นประจำนะครับ แต่ว่าช่วงที่ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นส่วนส่วนมากที่เหลือๆน่าจะเป็นปลาหมอนะครับ มันก็โตนะครับ อยู่ในเนี่ยครับ ก็จับกินเรื่อยๆนะครับ บางบางทีครับปลาหมอมันก็แท็กแท็กแท็กออกนะครับ เวลาไอ้ฝนมันตกเยอะๆนะครับ น้ำมันล้นเนี่ยครับ ล้นบ่อผ้าใบเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ มีอยู่บาง <laughs> บางสายพันธุ์นะครับ มันก็หลายมั่วๆกันมากครับในเนี่ย จับอะไรได้ผมก็โยนมาไว้ในเนี่ย แต่แต่เวลาน้ำน้ำมันล้นอ่ะ มันก็ออกไปอยู่ตรงของไส้ไก่นั่นแหละครับ ของไส้ไก่ที่เราขุดรอบไว้นะครับ อันนี้รั่วแล้วนะครับ บ่อเนี่ย เห็น เห็น เห็นน้ำเยอะๆอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนเฉยๆนะครับ แต่ปกติแล้วต้องเติมนะครับ อันนี้บ่อเนี้ยผมผมผมใช้งานมาน่าจะหลายปีครับ สี่ปีนะครับ ก็ทนอยู่นะครับ ทนอยู่ใช้ได้ครับ ไอ้ที่มันรั่วเพราะว่าควายมันลงนะครับ <laughs> มันควายมันหลุดมันข้ามมาแล้วมันลงมานอนในเนี่ยครับ เนี่ยครับ ครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม เดี๋ยวจะมาอัพคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับ